ดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะมาจะพาคุณผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยนะคะเนื้อที่1ไร่นะคะ44ตารางวาหรือ444ตารางวานะคะแปลงนี้จะติดถนนมิตรภาพนะคะขาออกจากตัวเมืองโคราชนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะจะอยู่ด้านนี้เลยนะคะอยู่เยื้องๆกับศูนย์รถ Honda นะคะด้านนี้นะคะจะเป็นแปลงที่เราขายอยู่ซึ่งเขาจะติดถนนมิตรภาพนะคะฝั่งขาออกโคราชนะคะแล้วก็จะอยู่เยื้องๆกับเซ็นทรัลโคราชค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวแบมถ่ายให้ดูนะคะตรงตึกสูงด้านนู้นนะคะก็คือจะเป็นเซ็นทรัลโคราชนะคะแล้วก็บริเวณด้านนี้นะคะก็จะเป็นศูนย์ AIS นะคะหรือบริษัทAdvanced Info Service นะคะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ต้องการที่ดินทำเลทองนะคะติดถนนมิตรภาพแบบนี้นะคะสามารถที่จะโทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาเลยนะคะที่เบอร์ 0638412188 นะคะหรือว่าจะแอดไลน์ ID 0638412188 นะคะติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะและช่อง YouTube นะคะชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะเราจะขายพร้อมกับสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชมเมื่อก่อนนี้นะคะจากเดิมนะคะทางเจ้าของนะคะจะทำเป็นศูนย์น่าจะทำเป็นศูนย์อาหารนะคะคุณผู้ชมคะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ดำเนินธุรกิจแล้วนะคะหากคุณผู้ชมนะคะจะมาพัฒนาทำธุรกิจ ศูนย์อาหารนะคะก็สามารถที่จะมาปรับปรุงรีโนเวทได้เลยนะคะหรือว่าจะมาทำธุรกิจอื่นๆก็ได้นะคะเพราะว่าทำเลที่ติดถนนมิตรภาพนี่คือเราจะทำแบบธุรกิจอะไรได้เยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นศูนย์รถนะคะศูนย์โชว์รูมต่างๆนะคะหรือว่าเป็นโรงแรมนะคะคือทำได้หลากหลายมากเป็นบริษัทนะคะเป็นสำนักงานนะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแหม่มก็เข้ามาข้างในของแปลงที่ดินแล้วนะคะเดี๋ยวแหม่มไหว้ศาลก่อนนะคะสาธุค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมอันนี้เราจะอยู่ในส่วนของด้านในของแปลงที่ดินแล้วนะคะแล้วฝั่งตรงข้ามนี้ก็คือเป็นศูนย์ AIS แบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราขายทั้งหมดเลย เขาก็จะทำธุรกิจ ที่เป็นศูนย์อาหารนะคะมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งนะคะตรงนี้จะเป็นต้นแผ่บารมีนะคะส่วนเดิมๆนี่ก็จะเป็นสิ่งปลูกสร้างนะคะที่มีก่อนหน้านี้แล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะมาปรับปรุงนะคะหรือว่าพัฒนา ได้เลยนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะจะมีทั้งหมด5โฉนดด้วยกันนะคะเป็นโฉนดคุดแดงทั้งหมดเลยนะคะเนื้อที่รวม444ตารางวานะคะหรือ1ไร่44ตารางวานั่นเองนะคะ นี่โอ้ต้นนี้ก็สวยจังเลยนะคะเป็นต้นน่าจะเป็นต้นฟอกอากาศนะคะคุณผู้ชมคะ นี่นะคะเราก็มาอยู่ตรงบริเวณของ ในแปลงที่ดินที่เราขายอยู่นะคะ เราจะถ่ายให้คุณผู้ชมเห็นค่อนข้างละเอียดนิดนึงแต่ว่าหากคุณผู้ชมต้องการที่จะมาดูของจริงนะคะสามารถติดต่อแบบได้ตลอดเวลาเลยนะคะนี่นะคะจะเป็นศูนย์ AIS นะคะด้านข้างนะคะนี่ค่ะจะเป็นสำนักงาน AIS เขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าแปลงที่ดินที่เราขายก็จะอยู่ตรงข้ามกันมีถนน ที่เข้าจากถนนมิตรภาพเข้าไปในชุมชนนะคะคั่นอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแบมพาคุณผู้ชมเข้าไปด้านหลังนะคะด้านหลังเนี่ยเราสังเกตว่าเขาก็จะมีเป็นเวทีนะคะน่าจะเป็นแบบว่าเหมือน เมื่อก่อนที่เปิดธุรกิจก็อาจจะต้องแบบว่ามีนักร้องอะไรอย่างงี้นะคะมาร้องนะคะเป็นคอนเสิร์ตอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็ส่วนด้านในเนี่ยเขาล็อกไว้นะคะคุณผู้ชมน่าจะเป็นส่วนของสำนักงานนะคะแล้วก็จะเป็นครัวนะคะคุณผู้ชมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะสำหรับลูกค้าอันนี้คือเราขายตามสภาพเดิมๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะมาปรับปรุงเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แบบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะเนื้อที่1 ไร่ 44 ตารางวานะคะหรือว่า 444 ตารางวานะคะจะตั้งอยู่ที่ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาจะอยู่เยื้องๆกับเซ็นทรัลโคราชนะคะ อยู่ใกล้กับศูนย์ AIS จอหอนะคะก็คือแปลงนี้จะอยู่ก่อนถึงทางแยกจอหอนั่นเองนะคะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะเป็นเจ้าของที่ดินทำเลทองนะคะติดถนนมิตรภาพแบบนี้นะคะสามารถโทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็นัดเข้ามาชมได้เลยนะคะตอนนี้คือทางเจ้าของนะคะพร้อมโอนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแบมพาคุณผู้ชมไปดูด้านข้างกันดีกว่านะคะ สำหรับด้านข้างก็เป็นถนนที่แบบแจ้งคุณผู้ชมว่าจะเข้าจากถนนมิตรภาพแล้วเขาก็จะออกไปด้านหลังนู้นนะคะก็คือเป็นชุมชนนะคะเนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนนะคะที่อยู่ระหว่างอยู่ติดกับถนนมิตรภาพที่เขาจะเข้าไปในชุมชนก็คือกว้างมากนะคะเนี่ยค่ะกว้างมากๆเลยอันนี้ก็จะเป็นตึก AIS นะคะ ตึกสูงมาก เนี่ยค่ะ อันนี้พี่นัทนะคะกำลัง ไลฟ์สดเพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดอยู่นะคะคุณผู้ชมตรงนี้ถนนนี้กว้างขวางมากๆเลยเดี๋ยวมันจะถ่ายให้คุณผู้ชม ได้เห็นนะคะว่านี่นะคะหลังคาของสิ่งปลูกสร้างนะคะที่เราได้ขายก็จะเป็นประมาณนี้เขาจะทำทางเข้าด้านข้างตรงนี้ด้วย นะคะ นี่ค่ะจะเป็นหลังคา แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นถนนด้านข้างนะคะ ที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือสุดนี้นะคะ ก็จะเป็นเขตที่เราขายแล้วนะคะ จะอยู่ในส่วนของสิ่งปลูกสร้างที่เป็นสีฟ้าๆนะคะคุณผู้ชมเนี่ยนะคะแล้วก็จะเป็นมะกรูดเนี่ยค่ะเขาจะปลูกอยู่ตรงนี้อันนี้คือด้านหลังนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนด้านหลังเนี้ยก็น่าจะเป็นของเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนเข้าไปข้างในเลยนะคะหากคุณผู้ชมนะคะสนใจที่ดินทำเลทองแบบนี้นะคะสามารถโทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาเลยนะคะที่เบอร์ 0638412188 นะคะหรือว่าจะ add LINE ID นะคะ 0638412188 นะคะติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะและช่อง YouTube นะคะชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะคุณผู้ชมตรงนี้นะคะจะเป็นทำเลที่แหม่มขายอยู่นะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะมีที่ดินทำเลติดถนนมิตรภาพนะคะตอนนี้นะคะเรามีมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของแล้วเนื้อที่1ไร่44ตารางวานะคะขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะติดถนนมิตรภาพนะคะติดถนนที่เข้าไปในหมู่บ้านนะคะถนนกว้างขวางมากๆอยู่ตรงข้ามกับ AIS นะคะจหอนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็สอบถามได้ตลอดเวลาเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ